เชิญชื่ออะไรจ๊ะ
สุขุมาพรโชคชัยทรัพย์ค่ะ
สุภาพรมีปัญหาอะไร
สุ ขุมาพร
สุขุมาพอ
สุขุมาพร
โชคชัยทรัพย์
ปัญหาคืออะไร
เด็กค่ะ
ชีวิตไม่มีปัญหาอยากจะสื่อ
เด็กค่ะ
ที่เด็กแท้งหนึ่งคนเหรอ
ใช่
อ้าวท่านเทวดาณเวลานี้เคยมีเรื่องเด็กแท้งหนึ่งคนอยากจะให้เด็กได้ไปเกิดจะทำอย่างไรได้บ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละหนารักษาศีลแปดภาวนาส่งให้เด็กไปเกิดหนาแหละท่านแล
อ้าว พร้อมหรือเปล่าล่ะพร้อม จะต้องใช้เวลากี่วัน
เด็กหนึ่งคนหรืออะไรล่ะท่านเอ๋ย
กี่คนเธอ
มีกี่คนกันเลยแหละ
คนเดียวค่ะ
คนเดียวหนึ่งคน
หนา เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละหนาทำได้ไหมเล่าครับ
ได้ค่ะ
15 วันถือศีล8อ้าวทำได้ ได้เลยเปล่า
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์ครับ
วันเสาร์เริ่มงานเด็กชื่ออะไรเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย
ไม่อาจจะมาก่อน ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบท่านเทวดาเด็ก
ครับหลวงตา
เธอเป็นชายเหรอ
เป็นชายครับ
เป็นลูกใช่ไหม
เป็นลูกครับ
โอเคณเวลานี้ เขาต้องการให้เธอไปเกิดเธอบอกชื่อมาเลย
ชื่อสุภกิจครับ
สุภกิจ
ครับ
โอเค ไม่มีความโกรธแค้นใช่ไหม
มีครับ
แล้วยังไม่ได้ทำหรือว่าทำแล้ว
ทำแล้ว
แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ
ครับ
อ๋อแรงไม่ดีแสดงว่าเป็นคนดี
ครับ เป็นคนดีครับ
ทำบาปไม่ขึ้นทำ
ครับ
บาปไม่ขึ้น
ไม่เอาไปทำบุญบ่อย
ไปทำบุญบ่อยเปล่า
พอหนูจะง้างกำปั้นหน่อยนึงบุญมันก็มามันก็อ้อย
ใจอ่อน
ใช่หลวงตาเพราะหนู มันก็อ้อยไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะหลวงตา
แรงบุญไงคือยับยั้งได้
ใช่
เมื่อได้เห็นได้ข้าวได้ของแล้วอย่าเพิ่งทำเลย
ได้มาที่หนูจะกำมือเต้าหัวมันกำไม่ลงมันก็อ๋อกลายเป็นแบบขอบคุณครับอย่างเงี้ยเลยหลวงตา
อ๋อกลายเป็นแบบ อ๋อเหรอกลายเป็นเด็กดีไปเลย
ครับ
ดีละดีละอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรม
ครับ
สุภเกต
ครับ
กินอะไรบอกมา
<laughs> อันนี้แหละที่อยากได้
บอกมาเลย
หนูอยากกินเบอร์เกอร์นะหลวงตาไก่ KFC มีเฟรนช์ฟรายมีน้ำเป๊ปซี่ด้วยนะหลวงตานะ
เฟรนช์ฟรายเป๊ปซี่
ครับ ครับ เบอร์เกอร์เลยเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์ปลากินได้หมดเลย
โอเค เบอร์เกอร์สองอย่างแล้วกัน
ครับ
แล้วก็ KFC เฟรนช์ฟรายเป๊ปซี่เสื้อผ้าใส่อะไร
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใส่อะไร ชุดอะไรบอกมา
ชุดยีนนะหลวงตาหนูอยากใส่ชุดยีนน่ะ
ยีน
ครับเท่ๆนะหลวงตา
กางเกงกับเสื้อด้วยเปล่า
เขาก็ต้องใส่กางเกงด้วยกางเสื้อด้วยสิหลวงตา
ไม่เสื้อต้องยีนนะเปล่า
ใช่เสื้อต้องยีนน่ะหลวงตา
เสื้อยีนเกงยีน
มันมีเสื้อกล้ามข้างในแล้วใส่เสื้อยีนเท้ามาหลวงตาแล้วกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบอ่ะ
ยืดหนึ่งตัวเสื้อยีนหนึ่งตัวกางเกงยีนหนึ่งตัว
ครับ
รองเท้าไม่ใส่
รองเท้าผ้าใบ
เอารองเท้าผ้าใบนะหลวงตา
รองเท้าผ้าใบโอเค
พร้อมหมวกหนึ่งใบด้วยหลวงตา
หนึ่งใบหมวก
ใช่ หนูจะไปเดินไปกินไก่
ไหวไม่ไหว
KFC
อ๋อมันจะได้เข้าชุดกัน
อ๋อเสื้
ครับ
อนี่จะเป็นเสื้อทับข้างนอกใช่ไหม
ใช่เสื้อ
ใช
อ่า
ข้าง่นอกข้างในเป็นเสื้อกล้าม
ใส่เหมือนแม่เลย
ข้างในเป็นเสื้ออะไรก็ได้โอ
ก็ได้เสื้อยืดก็ได้
อ่
เค
ครับ
าแล้วก็มียินเสื้
ใช่
อแขนกุดครับ
เรียบร้อยพร้อมจัดปล่อยสัตว์บอกว่ามา
ใช่ ครับ ไปชาติปล่อยปลาไหล10 ตัวปลาหมอ10 ตัวพอแล้วหลวงตา
หมอสิบหลายสิบโอเค
ครับ
สังฆทาน
สังฆทานหนึ่งชุดครับ
ไหวไม่ไหว ยินดี พร้อมจะจัดได้เมื่อไหร่นะวันเสาร์เหรอ
วันเสาร์นี้ค่ะ
วันเสาร์เริ่มงาน
แต่ อ่าฮะ
ครับ
ตั้งใจบวช
บางทีอาจ จะมาวันศุกร์เพราะว่าวันพฤหัส
เวลามาก่อนก็บวช
จะมาก่อนอาจจะมีมาก่อนล่วงหน้าตามนี้
ครับ ครับ
ตั้งใจบวชสุภกิจจะได้ไปเกิด
ครับ
เพราะวันที่25ก็จะมา
กรวดน้ำให้สุภกิจคนเดียว
จ้ะ
หนูจะไปดูงานไก่ KFC หนูจะเปิดโรงงานเองเลย
อ๋อ
ทอดไก่ขายอะหลวงตา
ทอดไก่ขายได้โอเค
ใช่
หลวงพ่อขอถามอีกหน่อยได้ไหมคะ
ว่ามา
จะ สื่อถึงไอเนี่ยแม่ค่ะว่าตายไปได้7 ปีแล้วไปอยู่ยังไงเดี๋ยวเอา
ให้จบก่อนแม่ให้จบ
อ๋อ
ณเวลานี้เอาเรื่องเด็กไว้จบก่อน
โอเค
15 วันแล้วค่อยมาว่ากัน
ได้ได้
ไม่งั้นเดี๋ยวใจฝักใฝ่ไปทางอื่น
ครับ
สุภกิจไม่ได้เกิดเลย
ใจร้อนสุดๆเลยหลวงตาเดี๋ยวหนูจะได้ไปเกิดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ได้เกิดสิ
ทีนี้กำปั้นจะได้ทุบหัวแม่แล้วอย่างเนี้ย
เขาอาจจะเป็นคนแบบที่เรียกว่าวางแผนล่วงหน้า
ครับ
แต่ยังไม่ใช่การเวลาตั้งใจบวชได้เขาก่อนตามนี้
ครับ ครับ
บ๊ายบายไปได้
หลวงตาสนใจทำธุรกิจ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเกิด เขียนไว้ด้วยเกิดแล้วขอเป็นนักธุรกิจ
หลวงตา หนูว่าจะทอดไก่ขายอ่ะแล้วส่งเป็นแฟรนไชส์เลยนะหลวงตาทั่วประเทศได้เลยนะหลวงตาเราอาจแช่แข็งอ่ะหลวงตาแล้วเราส่งไปเลยแพ็ค
ก็จะ
เกจอย่างดีเลยนะหลวงตาแล้วมีตู้คอนเทนเนอร์อ่ะ
ให้ได้ไปเกิดก่อน
หลวงตา หลวงตาไม่สนใจมั่งเหรอ
ณเวลานี้ให้ได้ไปเกิดก่อนลุ้นช็อตแรกก่อน
หนูว่าอยากเกิดเป็นจริงๆอ่ะหลวงตาอย่าทำแล้วมันขายง่ายแล้วไก่นะหลวงตามันไม่แพงด้วยอ่ะชุบแป้งหนาๆหน่อยแต่แป้งเราต้องมีรสชาติแล้วกรอบและนุ่มมาหลวงตา
บาง โอเคโอเคอาจจะมีอะไรพิเศษกว่านั้นก็ได้ตามไปเกิดก่อนโลกอาจจะเปลี่ยนไปแล้วเขาจะกินยาเม็ดเดียวก็อิ่มอร่อยแล้ว
ว้า
เขาไม่กิน
กินยาเม็ดเดียวก็อิ่มเลยเหรอหลวงตา
ใช่เหมือนมนุษย์ต่างดาวไงเขาไม่กินอะไรหรอก
เหรอ
ใช่เขาเป็นวิทยาศาสตร์แล้ว
เหรอหลวงตา
ใช่แล้วเอาไปเกิดแล้ว
อ้าวแล้วที่หนูคิดไว้มาหลายสิบปีก็ไม่เกิดประโยชน์เลยหลวงตา
มัน โบราณแล้วตามนี้
เหรอ
บ๊ายบาย
หนูไปคิดเรื่องโบราณตั้งแต่เมื่อไหร่นะหลวงตา
เดี๋ยวไปเกิด เดี๋ยวเขามีพิเศษมากมายตามนี้
ครับ
ตั้งใจให้เขา
ว่าหลวงตาแล้วหนูต้องไปทำอะไร
เดี๋ยวมีให้ทำไปเดี๋ยวเกิดแล้วสมองดีเอง
เนี่ย อ๋อเดี๋ยวสมองมันดีแล้วมันก็จะรู้เหรอหลวงตา
ใช่เหมือนเห็นปั๊บจะรู้เลยไอ้ต้องทำแบบนี้แบบนี้
เสียดายไปเสียเวลาตั้งนานแล้วหลวงตาไปศึกษามานะ
ไก่อาจจะกระจอกก็ได้ทำอย่างอื่นอาจจะรวยเร็วกว่าไก่100
ไ
เท่า
ก่กระจอกแต่ต้นทุนมันน้อยนะหลวงตาแต่ยอดขายอ่ะมัน
ไม่บางที คู่แข่งมันเยอะ
คู่แข่งมันแล้วก็จริงของหลวงตานะคู่แข่ง
เดี๋ยวไปทำอะไรที่ใครๆก็ทำได้ต้องทำแบบที่เขาทำไม่ได้ใจเปล่า
โดยที่ว่าทำยาเม็ดเดียวเนี่ยเหรอ
ใช่อร่อยด้วยอิ่มด้วย
อร่อยอิ่มด้วย นะหลวงตาน่าสนเหมือนกันนะหลวงตาเนาะ
เดี๋ยวไปขอให้เกิดแล้วหัวดีสมองดีไปคิดได้ตามนี้
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
หนูได้หลวงตาก่อนนะหลวงตานะ
โชคดีโชคดี ไปได้